พี่ดาวคะ พี่ดาวเคยเห็นกระป๋องน้ำอัดลมเป็นรูปสี่เหลี่ยมไหมคะ
อืม ไม่เคยนะจ๊ะที่เป็นสี่เหลี่ยมเท่าที่พี่รู้เนี่ยมันก็จะมีแค่น้ำผลไม้กับนมเนี่ยแหละ
แล้วทำไมกระป๋องน้ำอัดลมถึงเป็นรูปทรงกระบอกอะคะ
จากที่พี่เรียนมาเรื่องของปริมาตรเนี่ยเขาบอกว่าในบรรดารูปทรงเรขาคณิตทั้งหมดที่มีพื้นที่เท่ากันทรงกลมเนี่ยจะมีพื้นที่ผิวน้อยที่สุดรองลงมาก็จะเป็นทรงกระบอกซึ่งก็มีพื้นที่หน้าตัดเป็นวงกลมเหมือนกันจึงใช้วัสดุในการผลิตที่น้อยกว่ารูปทรงเหลี่ยมแต่ว่าเมื่อเทียบกันแล้วเนี่ยทรงกระบอกจะหยิบจับถนัดมือกว่าแล้วก็จะวางหรือบรรจุใส่กล่องก็จะใช้พื้นที่น้อยกว่าทรงกลมจ้ะ
แล้วน้ำอัดลมที่อยู่ในกระป๋องเกี่ยวอะไรด้วยหรือเปล่าคะ
เออ มันช่างถามดีนะเอาอย่างนี้หนูลองเปิดเลยเปิดน้ำอัดลมที่อยู่ในกระป๋องนี่เลยว่ามันจะเป็นยังไงเอาลองเปิดดูสิ อ้าวโอ้อะไรมันออกมาเนี่ย อ้าวทีนี้ลองเปิดน้ำผลไม้ดูซิว่ามันเป็นยังไง
น้ำอัดลมมีฟองฟูขึ้นมา ส่วนน้ำผลไม้ไม่มีค่ะ
พี่เนี่ยเคยอ่านในหนังสือมาเขาบอกว่าในน้ำอัดลมที่เราเห็นเนี่ยแหละทั่วๆไปเนี่ยจะมีส่วนประกอบของน้ำน้ำตาลสารปรุงแต่งสีกลิ่นแล้วก็กรดคาร์บอนิกซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยก็เป็นที่มาของเสียงฟู่ที่เราได้ยินตอนที่พี่เปิดกระป๋องเมื่อกี้นี้แล้วก็เจ้ากรดคาร์บอนิกเนี่ยมันก็คือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่ละลายผสมกับน้ำโดยใช้ความดันสูงแล้วก็จะต้องเก็บอยู่ภายใต้ความดันในภาชนะที่ปิดสนิทจึงเป็นที่มาที่เราเรียกกันว่าน้ำอัดลมยังไงล่ะจ๊ะ
และไอ้ที่เราเรียกว่าน้ำอัดลมบอกลมอัดเข้าไปเนี่ยจริงๆแล้วมันก็เป็น กรดคาร์บอนิกมันมีแรงดัน คราวนี้พอมีแรงดันเนี่ยไอ้รูปทรงกระป๋องเนี่ยถ้ามันเป็นรูปกลม มันจะ ต้านแรงดันได้ดีกว่า ถ้าเป็นสี่เหลี่ยมเนี่ยเผลอๆมันจะดันออกด้านหนึ่งด้านใดตรงมุมทะลุทะลวงออกมาได้
น้ำขิงเคยทำกระป๋องตกลงพื้น หรือถูกเขย่าพอเอามาเปิด น้ำจะพุ่งออกมาแรงมากค่ะ แล้วก็ยังมีฟองฟู่อีกด้วยนะคะไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ว่าในกระป๋องน้ำอัดลมเนี่ยจะมีแรงดันมากขนาดนั้น
แล้วเด็กๆดูนี่สิอ่ะดูที่นี่สิว่าเป็นยังไง
ก้นกระป๋องเว้าเข้าไป
เออ
กระป๋องนี้ก็เป็นเหมือนกันค่ะทำไมเขาต้องทำให้ก้นกระป๋องเว้าเข้าไปด้วยล่ะคะ
ก็อย่างที่เด็กๆคุยกันเมื่อกี้เนี่ยว่ากระป๋องเนี่ยมันมีแรงดันก้นกระป๋องเนี่ย มันก็เลยต้องเว้านูนเพื่อกระจายแรงดัน ลุงจะชี้ให้ดูนะนี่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  ขวดน้ำดื่มก็เหมือนกัน น้ำดื่มนอกจากจะกลมแล้วเนี่ยเพื่อที่จะให้ผิวเนี่ย มันแข็งแรงหนูเห็นไหมเขาทำเป็นหลอนๆเห็นไหม ไอ้ลักษณะทรงโค้งทรงกลมเนี่ยมันช่วยลดแรงดันรับแรงดันได้ดีเราบีบเนี่ยมันจะแข็งแรงกว่าแต่ถ้าลองเรียบเรียบบีบไปก็แป๊กเลยอย่างนี้เป็นต้นนะนะ